ช่องพราวอีสาน Proud Isan Channel ภูมิใจเสนอ ช่วงคำอีสานเขียนอ่านให้ถูกต้อง สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องพราวอีสาน อีสานแห่งความภูมิใจ มื้อนี้เป็นช่วงของคำอีสานเขียนอ่านให้ถูกต้อง ว่าคลิปนี้เป็นคำที่มีปัญหาหลาย เพราะว่าพบเห็นมาหลายแล้วครับ ว่ามันเป็นปัญหา คำว่าไผ <laughs> จะเขียนว่าไผหรือไผ สระไอไม้ม้วน หรือไม้มลาย ไม้ม้วนหรือไม้ไม้ ในภาษาลาวเนาะ คำนี้เป็นปัญหา เพราะว่าเห็นมาตลอดครับ แม้แต่ผู้หลักผู้ใหญ่หรือเอกสารของราชการ พจนานุกรมของมหาวิทยาลัย ตำราเรียนในมหาวิทยาลัยก็เขียนผิดหลาย เพราะส่วนหลายแล้วใช้สระไอไม้ไม้หรือไม้มลายเนาะ ก็มาฟังหลักครับ ก่อนอื่นต้องฮู้ก่อนว่าคำว่าไผ ไผหมายถึงใครเนี่ย ในภาษาไทย ว่ามาจากไส มาจากคำใด คำว่าไผเนี่ยมาจากผู้ใด ผู้ใด ผู้ใดนั่นแหละ ใส่ไม้ม้วน เพราะว่าผู้ใด ผู้ใด หรือผู้ใดเนี่ย เป็นไม้ม้วนเนาะ ใด คำว่าใด เป็นไม้ม้วน เวลาเราเขียนว่าไผ พอมันรวบคำ ผู้ใดกับไผเนี่ย มันอันเดียวกัน เพียงแต่มันรวบคำ ก็เลยต้องใส่ไม้ม้วนตามคำว่าใด ส่วนไผมาจากไสบ่ฮู้ <laughs> ไผไม้ไม้ ไม้มลาย หรือไม้ไม้นี่ มาจากไสบ่ฮู้ อาจจะมาจากไผ่นะ <laughs> มาจากไผ่ มาจากโกนไผ่บ่ คำนี้เป็นคำลาวครับ ต้องใช้หลักการของลาวเด้ บ่ควรจะเอาหลักภาษาไทยมาใช้เนาะ เรื่องไม้ม้วน 20 คำนะ <laughs> 20 คำจำจงดี <laughs> การใช้สระไอไม้ม้วน ถ้ายึดตามของไทยมันผิด เพราะมันเกิน คำว่าไผมันบ่มี แต่ว่าถ้าคำว่าใดเนี่ย ผู้ใหญ่หาผ้าใหม่ให้สะใภ้ใช้คล้องคอ เห็นบ่มันบ่มีคำว่าไผ <laughs> ถ้าเฮายึดตามไทยเฮาก็ผิด แต่ที่เฮายึดตามไทยบ่ได้เพราะนี่มันเป็นภาษาลาว ถ้าเอาแบบไทยมาจับนี่ผิดหมดครับ ยัง บ่แม่นเฉพาะคำ20คำเนี่ย บ่ไม่ม้วน20คำเนี่ยแม้แต่คำว่าบั่น บั่นที่เขียนบ่ใบไม้ไม้หันอากาศนอหนูนี่ เขาใส่เฉพาะ บันดาลบันดลบันได บันทึกบันเทิง แค่นั้นเด้นอกเหนือจากนั้นเนี่ย เขาใส่บอแล้วก็ล่อหัน เช่น บรรดา บันหยังกระสร้างที่นอกเหนือจากหาคำ คือบันดลบันดาลบันไดบันทึกบันเทิงเนี่ย นอกจากหาคำนี่เขาต้องใส่บอใบไม้ล่อหันทั้งหมดนอกเหนือจากหาคำบันดลบันดาลบันไดบันทึกบันเทิง บาดที่นี่มันมีปัญหา เพราะมีคำภาษาอังกฤษเข้ามา ภาษาอังกฤษมันเป็น ไม้สังเคราะห์ชนิดหนึ่งยี่ห้อบันวูด อาจจะหลายปีมาแล้ว ไม้บันวูด บัดนี้สมัยนั้นสงสัยกองเซ็นเซอร์นี่ <laughs> เวลามีหนังมีหยังเข้ามาเนี่ยกองเซ็นเซอร์นี่ อาจจะเข้มแข็งนะ <laughs> ยึดเอาตามภาษาไทยยึดเอาหลักการภาษาไทย คำว่าบันวูด เขียนด้วย BUN แล้วก็คำว่าวูด แทนที่จะเป็นบอยไม้ไม้อากาศนอหนูแล้วก็วูด ที่แปลว่าไม้ แต่พอมาเอาไทยไปจับก็เลยกลายเป็นบันวูด เป็นบอร่อหันแล้วก็วูด ซึ่งมันผิด <laughs> มันผิดมันถือหลักภาษาไทยแต่มันผิดเพราะมันมาจากคำภาษาอังกฤษ คำภาษาอังกฤษเป็นบอยไม้ไม้อากาศนอหนูนี่ BUN มันล่อหันนี่ล่อหันนี่เป็นภาษาเขมรนะครับ เขาใส่เฉพาะภาษาเขมรนะใส่ล่อหันเนี่ย ซึ่งล่อหันเนี่ย บอล่อหันเนี่ยหมายถึงเขียนคำว่าประ ปอปลาล่อเรือสระอะเนี่ยแหละ ใส่แท่นกันได้ เพราะฉะนั้นเนี่ย เขาจะเอาหลักภาษาไทยไปจับกับภาษาต่างประเทศเนี่ย บ่ได้ ในกรณีนี้ชัดเจนเพราะหยัง บ่ฮู้แล้วในภาษา <laughs> ผู้ที่ศึกษาทางด้านภาษาศาสตร์เพิ่นสิใช้คำหยังก็ตาม แต่ผมนี่ผมขอเรียกว่า derivative spelling คือรากศัพท์มันเป็นจั่งใดก็ควรสิเอาจั่งซั้น derivative spelling เนี่ยอันนี้เป็นคำของผมผมบ่แน่ใจว่าทางด้านภาษาศาสตร์เพิ่นใช้จั่งใดเนาะ แต่ผมใช้คำนี้ คือรากศัพท์มันมาจั่งใดมันก็ควรสิเอาตามนั้นมันจั่งค่อยสิได้ความหมาย เฮาสิเอาตาม phonetic spelling หรือเขียนตามเสียงออกเสียงเนี่ยบ่ได้ phonetic spelling นี่หรือเขียนตามสัทศาสตร์นั่นแหละตามเสียงสัทธาแปลว่าเสียง <coughs> เพราะฉะนั้นเนี่ยมันต้องยึดตามรากศัพท์ derivative spelling เป็นคำของผมผมไม่แน่ใจว่ามันไปตรงกับทางด้านผู้ศึกษาทางด้านภาษาศาสตร์บ่นะเพราะว่ามันมีปัญหา สมมุติว่าคำว่าการในภาษาไทยนี่มีประมาณ 8-9 การนะครับ การกอไก่สระอาลอลิงแปลว่าเวลา กาญจนะหรือเมืองกาญแปลว่าแก้ว การแปลว่าการงาน การแปลว่าดำมันเขียนได้หลายอย่างแต่มันอ่านคำเดียวกันคือคำว่าการออกเสียงว่าการเพราะฉะนั้นถ้าเราเอาตาม phonetic spelling หรือเขียนตามสัทศาสตร์หรือเขียนตามเสียงเนี่ยมันก็ผิด <laughs> มันก็บ่ได้ความหมายนั่นผมถึงบอกว่าต้องไปเอาตาม derivative spelling หรือเขียนตามรากศัพท์มันเพราะรากศัพท์อ่ะมันเป็นภาษาบาลีมันเป็นสันสกฤตเราก็ต้องตามนั่นแต่ว่าอ่านอ่ะอ่านก็อ่านคือเก่านั่นแหละเพื่อหยังเวลาเฮาถ้าเฮาเว้ากันธรรมดาเนี่ยเฮาก็บ่ใครได้ใช้หรอกแต่เวลาเฮาไปเขียนบทกวีหรือเขียนภาษาทางการเฮาจำเป็นต้องใช้นี่คือกันนี่เฮากลับมาหาคำว่าไผอีก <laughs> ไผเป็นภาษาลาวมันเกิน21คำไม่ม้วน <laughs> เพราะฉะนั้นเฮาก็ต้องยึดตามลาวเพราะมันเป็นภาษาลาวนะแต่เขียนว่าใครเฮาจึงค่อยเอาตามไทยเด้แต่อันนี้มันเป็นภาษาลาวมันก็ต้องเอาตามลาวติลาวเพิ่นก็เขียนโดยไม้ม้วนเด้เฮาบ่สังเกตซื่อๆภาษาลาวเพิ่นเขียนไม้ม้วนที่นี่ไหนๆก็ไหนๆเนาะนอกจากคำว่าไผแล้วเนี่ยเฮามาเบิ่งคำอื่นใครทำอะไรที่ไหนเมื่อไหร่อย่างไรเนี่ย <laughs> เบิ่งว่าใครก็คือไผเขียนด้วยไม้ม้วนอะไรเนี่ยคืออันใดนั่นแหละ <laughs> อะไรก็คืออันใดหรือหยังหรือแนวใดนั่นแหละเขาก็เขียนไม้ม้วนคือกันอะไรเนี่ยคืออันใดภาษาลาวหรือแนวใดหรือหยังอะไรอีหยังอะไรก็คือกันอย่างคำว่าเมื่อไร เมื่อใด มื้อใด เมื่อใด ยามใด มื้อเหิง อันนี้เราเขียนไม่ม้วนกันแต่เราเขียนว่ามื้อใด เมื่อใด เราเขียนไม่ม้วน อย่างไร ก็มาจากอย่างใดนะเป็นจังใด เป็นดังใด เป็นจังใด เป็นอย่างใด คนเหนือ ภาษาล้านนาเพิ่นก็ยังใส่ว่าอย่างใดอย่างใดอยู่ครับ แต่บ้านเฮาใส่คำว่าจังใด จังกับยางอันเดียวกัน แล้วก็ จังนี่บ่แม่นเขียนไม้ตรีเด้อครับ จังนี่ต้องใส่ไม้เอก จอจานไม้หันอากาศ ไม้เอกงองูที่อ่านว่าจังนะครับ ภาษาลาวนี่ครับใส่มาตราเสียงลาวที่จังก็คือยางนั่นแหละ หรือดังนั่นแหละ อันเดียวกัน เพราะฉะนั้นเนี่ย การที่ ผมเอาเรื่องนี้มาเว้าเนาะ อย่าถือว่าเป็นเรื่องของการจู้จี้เลย ภาษา พวกชาติอื่นเขาเจ้าเนี่ยจู้จี้เรื่องภาษานี่หลายครับ ฝรั่งเวลาเขา เขียนเขาอ่านเนี่ยการออกเสียงเนี่ยเขาแทบจะลากลิ้นออกมาให้เฮาเบิ่งเหมือนเขาสอนให้เห็นว่าลิ้นของเขาห่อจังได ไอ้แขวของเฮาเนี่ยกัดจังได มันออกมาจากไสออกจากว่าข้อหู้ข้อหรือออกมาจากเหงือกหรือออกมาเพดานหรือออกแบบม้วนจังได กั้นลมไว้จังไดปล่อยลมจังไดริมฝีปากที่อยู่จังไดนั่นคือภาษาอังกฤษครับเขา ฝรั่งเขาเรียนกันแบบนั้น ของเฮานี่แล้วแต่สิเฮ็ด การวางตำแหน่งของฐานเสียงเนี่ยฐานอากรเนี่ยเฮาบ่ได้เน้นหนักเรื่องนี้ บัดนี้เวลานั้นเฮามางึดเขาได้บัดนี้ คนไทยเคยตาค้างอ้าปากหวอมาแล้วยามเห็นฝรั่งเขาเว้าลาว โอ้คือเว้าคักแต่เป๊ะเวอร์ว่าซั่นเว้าไทยคือกันฝรั่ง ชัดเวอร์เป๊ะเวอร์พูดเป๊ะ ไปย่องเขา นั่นล่ะครับวิธีการเรียนของเขา การเรียนเขาเอาจริงเอาจังเขาสนใจว่าเวลาออกเสียงแต่ละคำเนี่ย เขาจะออกมาจากไส ลิ้นเขาจะอยู่จั่งใดริมฝีปากเขาอยู่จั่งใดฟันเขาอยู่จั่งใดเหงือกเขาอยู่จั่งใดเพดานเขาอยู่จั่งใด ตามฐานอากรหรือฐานที่เกิดเสียงเลยครับ เพราะฉะนั้น เวลาเฮาเห็นฝรั่ง เขาเว้า เฮาอย่าไปงึดเพราะหยังเขาเรียนมาของเฮาบ่ได้เรียนเฮาบ่ได้ใส่ใจเลยครับ คือกัน อีกอย่างหนึ่งนี่อยากให้ฮู้อย่างหนึ่งครับ คนลาวหรือภาษาลาวเนี่ยมันขาด ตัวชอตัวช่อขาดตัวรอ มันมีอยู่แต่ว่าเพิ่นบ่ค่อยใช้ หรือขาดอีหยังหลายๆอย่างของเพิ่นแต่เวลาเพิ่นเว้าภาษาอังกฤษนี่ครับเพิ่นชัดกว่าเฮา คนลาวนี่เว้าหยังเป็นอันนั้น <laughs> เว้าฝรั่งเป็นฝรั่งเว้าภาษาอังกฤษเป็นภาษาอังกฤษเว้าอเมริกันเป็นอเมริกันเว้าฝรั่งเศสเป็นฝรั่งเศสนะครับเว้าบัลแกเรียเป็นบัลแกเรียเด้เว้าฮังการีเป็นฮังการีตอนหลังมาเพิ่นเป็นคอมมิวนิสต์ เพิ่นก็ไปเรียนอยู่ยุโรปตะวันออกเรียนรัสเซีย เพิ่นก็เว้าภาษานั้นคือเจ้าของภาษา มันน่างึดบ่ครับ เพราะหยังผมเคยถามคนลาวว่าเป็นหยังพวกเจ้าคือเว้าภาษาอังกฤษหรือเว้าภาษาต่างประเทศนี้ ได้คือแท้ เพิ่นตอบว่าจั่งใดครับ เพิ่นตอบว่า ย้อนว่า เขาเจ้าบ่ได้มาเขียนเป็นภาษาลาว <laughs> เวลาเขาเขียนคำศัพท์เนี่ยเขาบ่ได้เอามาเขียนเป็นภาษาลาวอีกเด้ เขาเขียนทับไปเลย เพราะมันเป็นภาษาอังกฤษเอาภาษาเจ้าของไปเขียนเอาอักขระหรือตัวอักษรพยัญชนะตัวเองเอาไปเขียนจั่งใดก็บ่คือเขาเพิ่นก็เลยบ่พากันเขียน เพราะฉะนั้นคนลาวเนี่ย เพิ่นจึงเรียนภาษาเนี่ยเรียนภาษาหยังก็ได้หมดในโลกนี้คนลาวเฮ็ดได้หมด คือหมดเป๊ะหมด นั่นคือคนลาว ขนาดลาวบ่มีช่อนะครับบ่มีฉอนะครับ เราจะบอกว่าเอ้า บางคนจะบอกว่าเอ้ากะลาวเคยเป็นเมืองขึ้น ผมถามนะครับเมืองขึ้นไผ <laughs> เมืองขึ้นฝรั่งเศส ฝรั่งเศสบ่ต้องห่วงหรอกคนลาวเขาเพิ่นเว้าขำขันเว้านิทานตลกโปกฮาได้สบายฝรั่งหัวอ้าปากหวอ แต่ ฝรั่ง ลาวบ่เคยเป็นเมืองขึ้นของอังกฤษ หรือของอเมริกันเด้ ถ้าเพิ่นเป็นหยังไผเว้าภาษาอังกฤษทั้งสำเนียงอเมริกันสำเนียงภาษาอังกฤษสำเนียงอังกฤษ ได้ชัดเจน นั่นคือหยังนี่คือสิ่งที่คนไทยควรสิเรียนรู้และควรที่ใส่ใจนะครับเพราะฉะนั้นสรุป <laughs> ไผ <laughs> เขียนด้วยไม้ม้วนครับผอผึ่งไม้ม้วน อย่างใดที่ใดบ่อนใดอยู่ไสอยู่ไสนี่คำหนึ่งครับต้องใส่ไม้ม้วนนะครับ เพราะมันมาจากคำว่า ที่ใดนะบ่อนใดนะ อยู่ไสก็คือกันก็ต้องเขียนไม้ม้วนคือกัน เมื่อใด อย่างใดจังใดแนวใด ไม้ม้วนหมดครับ เพราะฉะนั้นจำง่ายๆ อันนี้ที่เป็น คำที่เป็นคำถามอ่ะ ใส่ไม้ม้วนหมด จำง่ายๆแค่นี้เพราะฉะนั้นสรุปไผ ต้องเขียนไม้ม้วน สระไอไม้ม้วน ผอผึ้ง ผอไอไผหมายถึงใครหรือผู้ใด สำหรับคลิปนี้ ลากันส่ำนี้ครับ